สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าเนาะครับเนาะ ตอนเช้าเช้าๆเลยครับก็ยินดีต้อนรับครับผม เข้าบ้านหนุ่มสกลคนสว่างเนาะครับบ่ได้พบพ้อกันโดนตามเคยเนาะบ่มีเวลาเวลาครับถ่ายลง YouTube พี่ให้น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ก็มา กับรถไถครับผมเนาะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับคูโบต้า กับผานพวนนะครับผานหาครับผม ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าบ้านหนุ่มสกลคนสว่างครับกับบ่าวกอบเนาะมื้อนี้พามาไถ ไถนาครับผมสิยกล่อง นะครับเนาะยกล่อง ปลูกบักฟักครับบักฟักบักต้นบักน้ำนะครับผมเนาะโดยผานพวนครับผมสิยกล่องโดยผานพวนเนาะสิเป็นจังได นะครับมันสิเป็นร่องเป็นคลองให้บ่เนาะครับเนาะ การยกล่องโดยผานพวนเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวสิพา พี่พาน้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ขั้นตอนแรกเขาก็ต้อง ตั้งผานให้ได้มาตรฐานนะครับกับหน้าดิน หน้างานเฮาเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆแล้วครับเนาะเข้ามาติดตามรับชมครับหนุ่มสกลคนสว่างเข้ามาแล้วก็ กด subscribe กดโปรให้แน่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ มาในแนวทางไถไห้ไถนาเล่นน้ำรถไถครับบัดนี้ นะครับเนาะ จะมายกล่องให้นี่แหละครับ ด้วยผานพวนนะครับผานหาครับผม พี เอช สองสองห้า เอ อี เนาะครับเนาะคือ ห้านี่ก็คือผานห้าครับผมเนาะ ดี เอช สองสองห้า อี คือเป็นผานหาครับผมถ้าเป็นผานหกมันจะเป็น เลขหกนะครับเนาะสองสองหกนะครับเนาะอันนี้สองสองห้าคือผานหาครับผมเนาะ กับสี่สิบแรงม้าคูบูต้าครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ ก็ซิกรถเดียวเรียบร้อยเนาะครับน้ำมือเสา ก่อนการทำงานนะครับเนาะ เราก็ต้องเช็ครถน้ำมือเสาครับมึงจระบอกจระบีอัดน้ำมันขอกน้ำมันเครื่อง อัดเข้าไปครับผมมันขาดมันเหลือนะครับเนาะ เช็คล่มยางครับผม ขอสำคัญครับข้างหลังเนาะครับเนาะการทำงานของผานเฮานี่ ต้องอัดจระบีนะครับเนาะ สามสี่จุดนะครับเนาะบักขี้เมาก็อย่าอัดหลายครับ มองนี่ก็ หยอดน้ำมันไว้เพื่อเป็นความรอลื่นเนาะครับเนาะของบักขี้เมาครับเนาะ มองแขนยกแขนลากนี่เขาก็เทน้ำมันเนาะครับ เทน้ำมันให้เป็นความรอลื่นบ่ให้การสึกหรอ เร็วขึ้นเนาะครับเนาะให้มีความรอลื่นการโยกการยกขึ้นยกลงเนาะครับให้มันมีความรอลื่นไว้ จระบีบ่แนะนำครับให้ท่าน้ำมันเนาะครับหยอดน้ำมันเครื่องเก่า เนาะครับเนาะ น้ำมันเครื่องที่เราทายออกละ <coughs> หยอดลงครับเฮ็ดงานยามใด มองนี่ <coughs> มองขอต่อมองแขนหลากแขนยกเนาะครับเนาะ ทุกทุก ทุกมองนะครับที่มันเป็นแบบเหล็กสัมผัสเหล็กยกขึ้นยกลงเนี่ย ว่าจะเป็นพานหน้าพานหลัง ครับ มองใดมันเป็น ลูกหมากเป็น บูดเป็นหยังเฮาหยอดน้ำมันครับ จระบี คัน คันหนาอัด ถ้าเขาใส่งานดูก็อัดทุกทุกสองมือครับผมเนาะอัดแล้วก็โยกเบิ้งเนาะครับเนาะ ให้ความรู้ไปนํครับเนาะ ผานหนาคือกันครับบูทสลักผานหนาเนี่ยก็ หยอดน้ำมันครับการทำงาน เพื่อบ่ให้มันสึกหรอเร็วเนาะครับเนาะ ให้บูทมีความรอลื่น ถ้ามีแต่เหล็กกับเหล็กห้าเหล็กมันก็สิเบิดไว้เนาะครับเนาะ อ่า เอาเนาะครับเนาะหลังจากเขาเช็ครถเฮ็ดหยังหยอด น้ำมันหม่องจุดต่างๆแล้วเช็ค จระบีขาดบ่ขาดเนาะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกขาดบ่ขาดแล้ว เนาะครับเนาะก็สิพามาลุยงาน อันนี้มันยกบ่ได้เนาะครับตอนนี้ เราต้องไถอีกจักรอบหนึ่งก่อนครับ ไถเพื่อให้ดินมันมุนก่อน ครับผมมาได้ไถไว้ประมาณจักสี่หามือไรแล้วครับนี่เนาะ พอให้ดินมันกามจักหน่อย วันนี้เราก็สิไถไถอีกรอบนึงครับ ไถไปอีกรอบนึงไถแล้วก็สิยกร่อง นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาลุยพาเบิ้งเนาะครับด้วยผานพวนยกร่องผานพวนนี่ มันสิคือผานแบบ ยกร่องอ้อยยกร่องมันบ่เนาะครับเนาะ สิแตกต่างกันหลายบันไดเนาะครับเนาะ เอาติดตามรับชมตอนต่อไปครับผมเนาะรุ่นกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอให้เขามาตามรับชม ช่องน้อยๆหนุ่มสกลคนสว่างกับบ่ค่อยได้ทำคลิปปานใดครับบ่ค่อยมีเวลาเวลา เนาะ หลังจากกลับจากเมืองนอกมากอะ ได้มาลุยรถไถครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือเก่าเนาะลูกชาวนาครับผม เนาะ ผานพื้นเฮาก็ตั้งแล้วเรียบร้อยครับคือ ตั้งให้มันได้มาตรฐานก่อนเนาะครับเนาะ อืมผานหลัง ผานผานนี่ล้อข้างซ้ายนี่ให้มันเสมอขอบล้อเนาะครับเนาะ อืมผานข้างขวาให้มันอยู่กลางล้อครับผมเนาะ บักขี้เมานี่ปรับแต่งเอาเด้อครับเด้อ ขี้เมานี่แล้วแต่หนาดินหนางานลอยแต่เป๋บ่เป๋เฮาไถเบิ่ง ไถเบิ่งจักร่องสองร่องคันมันเป๋เฮาปรับบักขี้เมาพร้อม นะครับเนาะบักขี้เมาก็น็อตตัวเดียวนี่แหละครับปรับเคาะหาเอาไถเบิ่งเอา ดินแต่ละหม่องบ่คือกันเนาะครับอืม เพิ่นมีคอมเมนต์เข้ามาว่าการตั้งผาน เฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะข้างหน้านี่ให้มัน ซุบหัวโปรตีนเฮาซุบเข้ารวมพอดีครับประมาณสักนิ้วครึ่งเนี่ยครับนะเนาะนิ้วมือเฮา ให้มันกับหัวโปรตีนซุบเข้าได้จังซี่ครับ ให้มันยกพื้นไว้ต้องหาพื้นมองเรียบๆนะครับว่างตั้งได้มาตรฐานแล้วปุ๊บบ่จบเด้ครับ อืม ยังบ่จบเฮาตั้งได้มาตรฐานแล้วยังบ่จบบัดนี้ เฮาต้องมาเจอหน้างานพร้อมเด้ครับว่าดิน เหนียวดินแข็ง ดินน่วมบ่น่วมเนาะครับเนาะดินแบบ แต่ละดินแต่ละหน้างานบ่คือกันครับเนาะ เฮาก็ต้องมาปรับใส่อีกนะครับ ตอนนี้เฮาตั้งมาได้แบบมาตรฐาน เพิ่นตั้งมาไว้ในแล้วนะครับเนาะว่าเอาแบบนี้แบบนี้ เพิ่นว่าฮอดหน้างานแล้วก็ มาปรับใช่ไหม ปรับผานได้แล้วปึ๊บบัดนี้เฮาไถเบิ่งเป๋บ่เป๋ มาเบิ่งบักขี้เมาครับ ผานข้างขวาเฮายกขึ้นแล้วเรียบร้อยได้มาตรฐานเนาะครับผานหน้าผานหนึ่งผานห้าอยู่ระดับนี้มาตรฐานแล้ว เอามาไถเบิ่งบัดนี้มันเป๋บ่เป๋มาเบิ่งบักขี้เมาครับบัดนี้ ตั้งบักขี้เมาตอนต่อไป สปริงนี่เวลาเฮาตั้งแล้วต้องให้มันกดเด้อครับเด้อ ถ้าบ่กดกดบ่เข้าบ่หยัง คลายน็อตตัวนี้ขึ้นครับ คลายให้สปริงมัน เว้าง่ายเนาะภาษาบ้านเฮาก็คือ ให้มันให้มันยันบักขี้เมาแต่ใส่กับดินไว้ครับผานจังสิบ่เป๋ นะครับการรถเป๋ แล้วรถเฮาก็สิเบาแห้งขึ้น เฮาก็สิบ่ได้ขับยากเนาะครับเนาะ ต้องหนางานครับการตั้งผานนี่ บอกคร่าวๆไว้เนาะครับเนาะบอกคร่าวๆไว้ว่า เฮ็ดแบบนี้แบบนี้แล้วพอไปเจอหน้างานเฮาต้องปรับอีกเด้อครับบ่แม่นว่าสิแล้วทุกหน้างานทุกพื้นที่บ่คือกันครับ ทุกหน้างานทุกพื้นที่บ่คือกัน ผมก็ศึกษาถาม คือกันนะครับผม เพิ่นก็แนะนำมา ผมก็หัวตะล่องมาเล่นเนาะครับผมก็เออตั้งผานจังไดถามเลยครับ ใน YouTube YouTube นี่เข้าไปเบิ่งครับ แต่ละช่องแต่ละช่องเพิ่นจะลงให้เบิ่งอยู่ดอกว่าตั้งผาน ห้าผานหกจังไดตั้งผานสามจังไดเนาะ เพิ่นก็สิแนะนำมาเฮาก็มาปรับ ใส่หน้างานเอา รถเฮาจักแรงหน้างานจังไดเนาะครับเนาะ มาปรับมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ เอาเว้าแล้วก็สิพายกร่องเบิ่งเลยเนาะครับเนาะบัดนี้ เสียเวลาเวลาบ่ด้วยกับผานพวน สิมายกร่อง เป็นยกร่องคือจังยกร่อง ปลูกมันนี่แหละครับแต่ว่าเอาเฉียวใหญ่ก็ร่องปลูกมันมาท่าน อ่าเจ้าของพื้นที่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะสิบ่เอาซ้ำร่องปลูกมันว่าท่าน ให้มันใหญ่ขึ้นเพิ่นว่าสิปลูกฝากบักโตนไปน้ำดินว่าซั่นเนาะครับเนาะ เอา ลุยกันเลยครับ แต่ว่าเฮาสิไถก่อนเนาะครับเนาะบัดนี้ ไถอีกจักรอบนึง นะครับเนาะโอเคครับผมเบิ่งตอนต่อไปครับผม นะครับเนาะตั้งผานแล้วเนาะ ว่ามันสิเป๋บ่เป๋เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งบักขี้เมาเนาะครับเนาะ ว่ามันการเป๋มันเป็นจังไดนะครับเนาะ ครับเนาะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะไถลองไปเบิ่งก่อนนะครับ ไถไปนี่เดี๋ยวก็สิพาเบิ่งครับ เครื่องเฮาก็บ่หนักป้อมนะครับเครื่องบ่ได้เร่งเครื่องหนักครับผม สี่สิบแรงห้าสิบแรงเร่งเครื่องบ่ทอกันนะครับเด้อ ก็ตามกำลังรถเนาะ อันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนาะครับเนาะ ก็มันก็สิบ่แห้งต่อห้าสิบเนาะครับเนาะแต่ว่าคันเฮาตั้งผานได้เฮ็ดได้ เครื่องเฮาก็สิบ่หนักครับ นะครับ เร่งเครื่องอยู่ประมาณ สองพัน รอบครับผม เร่งเครื่องอยู่ประมาณ สองพัน รอบ แล้วก็เบิ่งผานครับผม มานี่ ว่ามาลงลงมาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม ก็คือตั้งได้มาตรฐานมาพ่อไทยได้เนาะครับเนาะ การบักขี้เมา เป๊บ่เป๊ครับนี่นี่เบิ่งบักขี้เมามันจิกจิกแล้วดินบ่แตกออกข้างเนาะครับเนาะ คือว่าบักขี้เมาลงจิกกันบ่ครับ ดินบ่แตกขึ้นเทิงบ่แตกออกข้างคือจิกลงตรงๆแบบ บ่ให้ดินแตกออกจริงคือมันจิกลงตรงๆนะครับเนาะ นี่แหละก็คือรถสิบ่เป๊ครับรถก็สิบ่ได้เร่งเครื่องหลาย เฮาปรับบักขี้เมาเอานี่ เขาเอื้อนว่าหยังก่อนสปริงเล่าเมดคือหยังเนี่ยเนาะครับเนาะภาษาเพิ่นเอื้อนเนาะครับผมบ้านผมเอื้อนสปริงแล้วครับขัดท้าย ให้มันตึงไว้ครับ ตึงไว้ บักขี้เมาก็มันจิก จิกบ่ให้ดินเฮ็ดดินบ่ให้แตกได้นี่ก็คือรถสิตรงเลยครับ ขี้เมาจิกลงดินนี่เนาะครับเนาะพูดถึงเนาะ ขี้เมาจิกลงปึ๊บ ดินขอบทั้งนี้ดินขอบทั้งนี้บ่แตกขึ้นบ่แตกขึ้นนึงเสีย ก็คือมัดได้มาตรฐานครับไถง่ายเนาะ ขนาดสี่สิบแรงก็ ขันตั้งเขาตั้งบ่ได้นี่เร่งเครื่องอยู่ สองพัน สองพันห้าร้อย รอบบ่ได้ครับ อันนี้เขาเหยียบไปแค่ สองพัน รอบนี่ก็ไถสบายไถง่ายครับเนาะ อืม คือบักขี้เมาผมมัน มันเป๋ลงแล้วครับนี่แต่ผมจะได้ดัดขึ้นอยู่ครับนี่ มันขันน็อตบ่แน่นเนาะเฮาต้องเช็คดีๆขันแน่นๆครับบักขี้เมาตัวนี้ เห็นบ่ครับมันล่มลงไปเนาะครับเนาะ ก็คือคือได้แล้วครับแต่ว่าเฮาก็มา ยันน็อตบัดนี้ ขันน็อตให้มันแน่นเนาะครับเนาะบัดนี้เอา เฮาลองไถเบิ่งแล้วขี้ดินบ่แตกบ่หยังเนาะลองว่าว่าง่ายๆครับคือร่องบักขี้เมาเนี่ย จิกลงไป เฮ็ดให้ร่องไถเฮาขี้ดินบ่แตกออกข้างบ่แตกขึ้นเทิงเนี่ย ก็คือผ่านครับ ไถง่ายบ่เร่งเครื่องแห้ง นะครับเนาะ บัดนี้ก็เฮาไถนี่แล้วเดี๋ยวผมสิเอาผานพรวน ยกร่องให้เบิ่งเนาะครับเนาะการยกร่อง คือร่องอ้อยร่องมันนี่ยกจังไดโดยผานพรวนเนาะครับเนาะไปครับติดตามรับชมตอนต่อไปครับ นี่เนาะครับเนาะ เจ้าของที่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะว่าบ่เฮ็ดขั้นสูงครับผม ปาดเอาง่ายๆครับผมล่องกัน ฟักว่าซั่นครับผมได้ผานพรวนเพิ่นว่าบ่ต้องไถกบ คือไถเป็นร่องมาเลยว่าซั่น ไถกบไถเป็นร่องเป็นร่องไว้เลยเพราะว่าหม่องนี่เพิ่นจะเอาน้ำเขาว่าซั่นครับเนาะ เนาะบ่ต้องไถเป็นโพนไงเอาซ้ำนี่พอว่าซั่นครับเนาะ เฮากะ นี่แหละครับผมตามด้วยผานพรวนแบบบ่ได้กบ กบเขาได้ครับมีแต่กบออกไถกบออกกบออกมันก็สิเป็นร่องเนาะครับ อืม ที่แรกก็บอกกันว่าคือว่าสิไถกบ ไถมากก็กบเขาไถมากก็ไถไปก็กบเขาอย่างนี้นะครับ บัดนี้เพิ่นว่า เอาเป็นร่อง ไถออกอย่างเดียวปาดเป็นร่องมาไว้พ่อว่าสันเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็ง่ายครับก็เป็นร่องคือกันครับผม เนาะเดี๋ยวคลิปใดที่เป็นร่องไถกบเขาหากันนี่เดี๋ยว สิลงให้เบิ่งเนาะครับโดยผานพรวนนี่แหละครับผม เนาะคลิปนี้เพิ่นว่า งานหนานี่เพิ่นว่าไถออกอย่างเดียวครับ เอาไถซ้อนคันมาแล้วปุ๊บแม่นบ่ครับ ร่องต่อไปก็คือไถออกไปเลยจงระยะ เว้นวรรคให้มันเป็นร่องไว้ว่าซั่นนะครับเนาะ นี่แหละครับ การ ยกร่องอันนี้ง่ายกว่าครับเฮ็ดแบบนี้ ง่ายกว่ากันอยู่ ถ้าไถกบเข้าหากันเนี่ยมันก็สิเป็นร่องใหญ่ ดูใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะครับ เดี๋ยวสิไถมองหันให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คือเฮาซ้อนคันไปเลยปุ๊บก็คือเว้นระยะเพิ่นสิเอาร่องซ้ำนี่ เฮาก็ไถออกไว้เลยจังซี่เนาะครับเนาะแล้วไปเบิ่งสิไถมองหันเนาะครับเนาะให้เบิ่งครับผม มันสิซื้อล้อ ซื้อล้อไปพอดีเนาะครับ ผานหลังผานหลังก็สิลงก็สิเป็นร่องเอาง่ายๆไถออกอย่างเดียวว่าซั่นครับ มันว่าบ่ต้อง บ่ต้องไถกบเขานะครับเนาะ แล้วไถเบิ่งครับผม ด้วยผานพรวนเฮานี่ละ เฮาก็ว่าเพิ่นเอาร่องซ้ำนี่ เฮาก็ไปเร่งให้มันตรงๆเลยครับหัวรถเฮา ครับผม นี่ครับ ก็คือเอาร่องซ้ำนี่เลยครับนี่ ผมจะเอาร่องซ้ำนี่ปุ๊บ เฮาก็เร่งหัวรถตรงๆง่ายครับง่ายอยู่ครับเพิ่นว่าบ่บ่ต้องไถกบเขาเนาะครับ ผานพวนเฮาก็ยกร่องได้คือกันครับคันถ้าไถกบเขาสิงาม พูนชั่วโมงงามกว่านี้เลยครับนี่ ครับเนาะ เอาเร่งหัวรถไปเลย ใหญ่เป๋คันเฮาตั้งผานได้มันก็บ่เป๋ครับ พอเร่งหัวรถไปตรงๆเลย เอา ก็ต้องไปแนมผานครับแนมแต่หัวรถเลย อ่า เนี่ยครับเพิ่นก็จะเอาร่องประมาณนี้ เพราะว่าเพิ่นสิเอาเอาเม็ดมาหยอดลงกลางมันมันจะเป็นเครือไปครับบักฟัก นะครับนี่ ร่องต่อมาเฮากับเว้นวรรคให้ร่องซ้ำกันเฮากับแลนมาตรงๆมาเลยครับเนาะ นี่แหละครับผมเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ เนาะตามรับชม ครับผม ที่แรกว่าสิไถกบเขาเพิ่นว่าบ่เอาครับเอาแบบ ไถซ้อนขั้นมาแล้วครับไถเบิกออกร่องต่อไปเฮาก็ เอามาระยะนี้ครับผม ระยะซ้ำให้มันร่องทอๆกันเนาะครับเนาะ ไถออกก็ดีครับแบบนี้เพิ่นบ่เฮ็ดร่องสูง ถ้าเฮ็ดร่องสูงเฮาก็ต้องไถกบเข้าหากันนะครับเนาะ เอาจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับปิดคลิปคลิปนี้เนาะครับเนาะที่ติดตามรับชมครับผมผมทุกคนคนสว่างครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าไถแบบใด ตั้งผานแบบใดเดี๋ยวสิ ลงคลิปไปอีกเนาะครับเนาะ จังใดถามจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ จังใดก็ขอบคุณครับ